Litecoin คืออะไร Litecoin หรือ LTC คือคริปโตเคอเรนซีที่มีคุณสมบัติทางเทคนิคคล้ายบิตคอยน์แต่ได้ปรับปรุงขั้นตอนการทำงานของระบบอัลกอริทึมเพื่อเพิ่มความรวดเร็วของธุรกรรม ทำให้ในทางทฤษฎีการแลกเปลี่ยนมูลค่าผ่านเครือข่าย Litecoin นั้นจะยืดหยุ่น ประหยัดและรวดเร็วกว่าบิตคอยน์มาก เรียกว่าเป็นบิตคอยน์รุ่นที่เบากว่า A light version of Bitcoin Litecoin เราอาจเรียกมันว่า เหรียญ LTC ถูกพัฒนาขึ้นโดยชาลีลีผู้ใช้เวลาว่างจากงานประจำที่ Google จนสุดท้ายก็ได้ฤกษ์เปิดตัว Litecoin ณ เว็บบอร์ด bitcointalk.org อย่างไม่เป็นทางการในวันที่ 9 อ.2011 โดยเขาใช้ชื่อในเว็บบอร์ดนั้นว่า Goblin Litecoin เกิดขึ้นโดยกระบวนการ Hard Fork จาก Bitcoin ซึ่งหมายถึงการเปลี่ยนแปลงกฎการทำงานของบล็อกเชนจนต้องแยกตัวออกมาเป็นอีกเครือข่ายใหม่ โดยชาลีลีกล่าวว่า พวกเราต้องการสร้างเหรียญที่เปรียบเสมือน silver เปรียบเทียบไปกับ Bitcoin Gold